นี่เราอยู่ใน Line Rangers นะครับ อยู่ในซีรีส์ปั้นไอดี konosuba ให้เทพ ใน อี พี ที่ สามสิบสอง กันแล้วนะครับ เป้าหมายของซีรีส์นี้ก็คือการนำพาทั้ง ห้า ตัวจาก konosuba ให้ขึ้นไปยืนบนลีกตำนานให้ได้นะครับ ส่วนอีก ห้า ตัวที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้นะ แต่พอขึ้นลีกตำนานเนี่ยต้องให้เห็นทั้ง ห้า ตัวจาก konosuba อยู่ในทีมอยู่ก็แค่นั้นนะครับ ถ้าผมก็จะทำให้ทั้ง ห้า ตัวจาก konosuba เป็น พี ร้อยให้หมดด้วยนะ โอเค ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำการอัพบานิวเป็น Ranger Hyper Max เนี่ยทำให้ทุกตัวในจาก konosuba ในทีมผมเนี่ยกลายเป็น Hyper Max หมดทุกตัวนะครับ และในคลิปนี้เราจะมาสุ่มล่าบาวช้างกันนะครับ เดี๋ยวเราไปกดดูที่ตู้กาชานิดนึงนะครับ ว่าตั๋วเรามี เจ็ดสิบห้า ใบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอไปรับ ruby เพิ่มจาก พี วี พี ก่อนนะครับนะได้มาอีก หนึ่งร้อย ruby นะ แล้วผมก็จะหาตั๋วกาชาเพิ่มจากการที่ โอ้โห มีคนมาเสิร์ฟถ้วยรางวัลให้ผมเยอะเลยนะเนี่ย ต่อไปนะครับ เราจะไป เราจะมาสุ่มหาตั๋วกาชาเพิ่มนะครับ มารอบนี้ผมต้องการแค่ตั๋วกาชาทั้งหมด สิบห้า ลูกนะสำหรับที่สุ่มนะ มาดู โอเคครับ เหมือนว่าตั๋วกาชาเราจะไม่ได้ซะแล้ว หมดแล้วครับ ตั๋วกาชาเราไม่ได้ เยี่ยมจริงๆนะครับ เยี่ยมจริงๆวงการเกม อ่ะ เดี๋ยวเราไปสุ่มตั๋วกาชากันในกล่อง กล่องภารกิจพาร์ทตรงนี้กันต่อนะครับ ผมฟาร์มแต้มมาเยอะอยู่นะ แต่ไม่รู้ว่าจะสุ่มได้เท่าไหร่นะ โอกาสตั๋วกาชาทั้ง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าผมสุ่มไม่ได้ตั๋วกาชาตรงนี้ก็เหมือนผมยิ่งกว่าสุ่มไม่ได้บาวช้างอีกนะครับ เพราะว่าโอกาสได้บาวช้างในตู้บัฟมันประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ตั๋วกาชาเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมสุ่มไม่ได้นะ ผมบอกเลยว่าบาวช้างอะ บาวช้างไม่ต้องหวังเลยอะ แต่ผมจะต้องสุ่มให้ได้นะครับ ตั๋วกาชา อย่างน้อยๆสองครั้ง แล้วผมจะสุ่ม แล้วผมจะสุ่มบาวช้างได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่ง งงไหม ถ้าผมสุ่มได้ตั๋วกาชาเพิ่มสองครั้งอะคือผมจะได้ตั๋วกาชาเพิ่มหกใบนะครับ จะทำให้เราสุ่มสุ่มได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะ แต่มาแต่เราจะได้ไหมล่ะ ดูจากดวงนั้นเราจะได้ไหม เหมือนจะไม่มีวี่แววจะมาเลยนะครับ แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันยังไม่มาให้ผมเห็นเลยอ่ะ โอ้โห ขอตั๋วกาชาหน่อย อย่างน้อยขอสักรอบก็ได้อะ ขอให้เห็นหน้าจากกล่องนี้หน่อยมารอบสุดท้ายละ ขอตั๋วกาชาหน่อย โอ้โห ไม่มา เค็มทุกเกมครับ ทุกเกมที่ผมเล่นเนี่ยเค็มหมดนะครับ ทุกเกม ไม่มีเกมไหนที่ปกติสักเกมเลย โอ้โห ต่อไปครับ เดี๋ยวผมไปรับ ruby จากสมุดสะสมก่อนนะ ฟาร์มมาไม่กี่วันครับ ไม่รู้ว่าจะได้ ruby เท่าไหร่ ผมมันโหลดช้าจังเลย รู้สึกว่าช่วงนี้เกมโหลดช้ามากเลย ตั้งแต่ต้นเดือนแล้ว นึกว่าตอนนี้มันน่าจะหายโหลดช้านะ โอ้โห สี่สิบ ruby ว่ะ เอาล่ะ ต่อกาชาครับ เราไม่ได้เพิ่มไม่เป็นไรนะ ใช้แค่เท่าที่มีก็ได้เว้ย แล้วสุ่มบาวช้างกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะสุ่มเนี่ย มูลหุ่นไล่กามาหน่อย ผมอยากจะเอาดวงที่ไม่ดีเนี่ยมาลงที่ตู้นี้นะครับ ไม่รู้นะมันจะเกี่ยวไหม ยังไงผมไม่ได้หวังมูลหุ่นไล่กาแล้วนะครับ ถึงได้มาผมก็ ได้มาก็ดีใจอยู่แหละ แต่มันไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการขนาดนั้นอะ อื้อหือ เค็มปีนะครับ มูลหุ่นไลกา มาตัวมูลหุ่นไลกาน่าจะเค็มสุดแล้วมั้ง ผมเล่นหลายไอดีนะแต่สุ่มไม่เคยได้มาเลยอะ ยังไม่เคยได้พวกแสงมืดจากตู้สิบปีสิบเอ็ดปีพวกนี้เลย มาแต่บาวช้างมันต้องมาครับ ขอร้องนะบาวช้างผมอยากได้จริงๆอะ ทุกไอดีของผมที่ผมเล่นอะมีหมดเลยนะเพราะผมสุ่มตู้บัฟตอนกลางเดือน บาวล็อกมาทำไม เพราะผมสุ่มตู้บัฟตอนกลางเดือนอะผมสุ่มตู้บัฟทุกไอดีแล้วแบบออกหมดเลยอะ ออกหมดทุกไอดีเลยนะครับแต่ว่าไอดีนี่ผมไม่ได้สุ่มตู้บัฟไงตอนแรกอะ สองร้อยสิบใบใช่ไหมที่ผมสุ่มไปอะ ผมไม่ได้สุ่มตู้บัฟอะ ผมสุ่มตู้ธรรมดานะครับมันเลยไม่ออกนะแต่รอบนี้มันต้องออกไง รอบนี้มันต้องออกเท่านั้นนะครับถ้าไม่ออก ถ้าไม่ออกผมจะไป ผมผมจะฟาร์มตัวกาชาแล้วก็ล่าเฉพาะมันตัวเดียว ถ้าผมไม่ได้นะผมน่าจะเสียกับมันไปแล้วสองร้อยแปดสิบห้าใบนะครับมาผมดูโอกาสแป๊บนึงนะโอกาสออกมันเท่าไหร่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เหรอ ก็ไม่ก็ ไม่ได้เยอะอะไรนะ มั้งไม่ได้เยอะแต่ว่า อ่ะช่างมันเถอะสุ่มๆไปเถอะครับ เดี๋ยวมันก็ออกแหละสุ่มๆไปเถอะ เจ็ดสิบห้าใบนะครับที่เราที่เราอุตส่าห์หามาทั้งเดือน โอ้โห จะได้ไหมเนี่ย มันต้องได้สิ มันต้องได้นะครับ ตัวกาชาเจ็ดสิบห้าใบของเรา มา โอ้โหตัวนี้มาสองรอบแล้วนะ ไปสุ่มต่อครับ มันต้องได้สิตัวกาชาเจ็ดสิบห้าใบอ่ะ บาวช้าง บาวช้างมาหน่อย ถ้าไม่ได้ผมฟาร์มตัวกาชาไป รอรอมัน รอมันกลับมาอีกนะ เดี๋ยวสี่สิบใบแล้วครับ เราสุ่มมาเกินครึ่งทางแล้วว่ะ จะไม่มีวี่แววเลย ไปกันไปกันต่อ เป่าช้างมันต้องมาเลยดีถ้าไม่มาเดี๋ยวผมจะสุ่มผมจะเก็บตัวกาชารอมันมาอีกนะ มา เป่าช้างมันต้องออกแล้วครับอุตส่าห์ฟาร์มมาทั้งเดือน มันต้องออกแล้วไป ซูม โอ้โหอลิสบิน ไอดีนี้ผมยังไม่ได้วางแผนจะเล่นตัวบินเลยอะ แต่ก็ช่างมันเลยเอามาเก็บไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่า ในอนาคตผมอาจจะได้ใช้ตัวบินก็ได้นะเพราะว่า ถ้าตัวจาก konosuba อาจจะพาเราไปตำนานไม่ไหวนะครับ อาจจะต้องใช้ตัวบินนะ อาจจะต้องเล่นแผนตัวบินอะ แต่เดี๋ยวตอนนี้มีตัวบินเก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับถึงจะยังไม่ได้ใช้ แต่สิ่งที่เราต้องการยิ่งกว่าครับบาวช้าง บาวช้างมันต้องมาหน่อยดีบาวช้างบาวช้างมาหน่อย โอ้โหคนที่ฟองสบู่ บาวช้าง เมื่อไหร่จะมา ต้องให้ผมสุ่มให้หมดก่อนเหรอ มา สุ่มบาวช้างครับต้องมา บาวช้าง โอ้โหบาวนักสะสมอีกแล้ว เมื่อไหร่บาวช้างจะมา ตีขนาดต่อไม้โอ้โห แต่ถ้าตัวครับโคตรเค็มเลย มาหน่อย เหลืออีกสองรอบสุดท้ายแล้วนะ เป่าช้าง โอ้มูลหมูป่ามารอบสุดท้ายครับ รอบนี้แหละ เป่าช้างจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าผมแล้วนะครับ มาผมเตรียมกบ hyper รอเป่าช้างเอาไว้แล้ว เป่าช้างออกมา ออกมาเลยเพื่อนไม่ต้องอาย ออกมาเลย โอ้โห มาทุกคนผมรู้ว่านี่ไม่ใช่ทางเลือกที่ฉลาดนะครับ แต่ผมอยากได้จริงๆอ่ะ ทุก ไอ ดี ของผมมีหมดเลย ยกเว้น ไอ ดี นี้นะครับ มา ยังไงผมก็ต้องจัดว่ะ สามร้อยพอ ถ้าได้ก็ดีครับ แต่ถ้าไม่ได้ไม่เสียเยอะ มา ถ้าได้ก็ดี แต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เสียเยอะนะครับ ท่องไว้ ทุก ไอ ดี ของผมมีหมดเลยอ่ะ ยกเว้น ไอ ดี นี้นะครับ ผมอยากได้มันจริงๆอ่ะ แล้วเรื่องความเก่งของมันก็ส่วนหนึ่งนะที่ทำให้ผมอยากได้ โห เฮ้ย โห เค็มว่ะ พูดไม่ออกเลย เค็มจัดนะครับ เสียเยอะมากเลยคลิปนี้ เราไม่ได้อะไรเลยเนี่ยว่ะ คลิปเนี้ย ตั้งแต่สุ่มเอาตัวกาชาตอนแรกใช่ไหม สุ่มเอาเบาช้างก็ไม่มา โอ้โห คลิปนี้เราไม่ได้อะไรเลยอ่ะ น่าจะเป็น อี พี แรกเลยมั้งของซีรีส์นี้นะครับ ที่เราสุ่มแล้วไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โอ้โห เอาล่ะ ช่างมันก่อนนะครับ เรามา มาช้อปปิ้งกันก่อนดีกว่านะ แป๊บหนึ่งนะ ผมช้อปปิ้งแป๊บ มาสุ่ม ไปสุ่มในกระดานหมุนในห้องทดลองกันดีกว่านะครับ อี พี นี้มันสุดจริงว่ะ ผมสุ่มตั้งแต่เริ่ม อี พี อ่ะ ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ โห อันนี้ก็ไม่ได้ครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปใช้ตั๋วรี skill ให้บาวล็อกกันดีกว่านะครับ เพราะว่าตอน ตอนนั้นที่ผมสุ่มซื้อ ซื้อมาเนี่ย ผมลืมนะครับ ว่าผมมีตั๋วรี skill แล้ว ตอนนี้ skill เก้าดาวของบาวล็อกผมมัน ผมมองว่าเป็นอันที่กระจอกสุดแล้วนะ ก็คือเพิ่มแร่ธาตุในศัตรูขั้นหนึ่งอยู่นะครับ มา ต่อต้านพายุฝนนะ อ่า ก็ยังดีกว่าเพิ่มแร่นะนะ ถึงมันจะไม่ดีเท่าสร้างรังโคลนหรือฟื้นพลังอ่ะ โอเคนะครับทุกคน คลิปนี้ก็ขอ ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า